หล่อสุดแต่งเต็มสวยๆ เดิมทั้งคัน วันนี้ Honda Civic FD 1.8e สีดำสวยๆ ปี 2006 ใครมองหาอยู่ ตัวนี้วิ่งน้อยมากๆครับ 100,000 กว่ากิโลเท่านั้น ราคาตัดสดเพียง 218,000 บาท ใครมองหาอยู่ต้องรีบแล้วนะครับ รถไซส์ใหญ่สวยๆ แต่งยังไงก็หล่อ ล้อแม็กเบิกให้ใหม่แล้วนะครับ ยางเต็มๆ ขับชิลๆ สบายๆ ครับ สวยจริงๆ คันนี้นะฮะ โลโก้ Honda ตัดแดงทรงสไตล์ RS มาให้ด้วย โอ้โหครับ ลงตัวสุดๆ ภายนอกสีดำเงาๆ ที่ว่าสวยแล้วครับเพื่อนๆสมาชิก รถ 218,000 บาท คุณมาดูภายในของรถคันนี้ ต้องบอกว่ารถบ้านแท้ๆ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ งามๆเลยนะฮะ โอ้โหครับ ใครที่ต้องการคันนี้งบประมาณแบบนี้มาด่วนๆเลยที่บางบัวทองครับ ศูนย์รวมรถบ้านฝากขายที่นี่ที่เดียว รถเป็นร้อยๆคัน แต่คันนี้1ในร้อยสภาพสวยๆ ราคาสุดถูก จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ ต่างจังหวัดก็ออกได้นัดหมายวิดีโอคอลได้ครับ แล้วค่อยจอง จองขั้นต่ำเพียง 1,000 บาท ใครกลัวไม่ทันรีบโทรมาด่วนเลยนะครับ ย้ำนะครับ รีบโทรมาด่วนเลยนะครับ 0885845375 ครับ